เจริญพรภูเก็ตสมาร์ทนิวเพจข่าวสร้างสรรค์ของคนภูเก็ต แล้วก็เจริญพรสาธุชนผู้ใจบุญที่อยู่ในสื่อออนไลน์ทุกคนทุกท่านวันนี้จะแจ้งข่าวสารบุญใหญ่งานสมโภชพระพุทธบารมีศีลคุณและการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุยกยอดพระเกศเปลวรัศมี ขององค์พระพุทธปฏิมากรชื่อว่าพระพุทธบารมีศีลคุณซึ่งได้แล้วเสร็จอยู่ด้านหลังอาตมาภาพที่เห็นอยู่นี้แล้วก็จะจัดให้มีพิธีริ้วขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุ ผ่านตลาดกระโสมซึ่งเป็น ในอำเภอตะกั่วทุ่งนะเป็นชุมชนของวัดสันติวรารามแห่งนี้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะซึ่งมีริ้วขบวนอันยิ่งใหญ่นะมีช้างสามเชือกนะแล้วก็มี ชุมชนหรือประชาชนนะซึ่งมีประมาณเกือบ หนึ่งพัน คนเป็นริ้วขบวนแห่ตลอดเส้นทางจนมาถึงวัดสันติวรารามแห่งนี้นะเสร็จสิ้นก็ประมาณ เก้านาฬิกานะแล้วหลังจากนั้นพิธีในช่วงเย็นนะซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธบารมีศีลคุณนะซึ่งในช่วงเย็นนั้นก็จะมีท่านประธาน คือท่านนายอำเภอตะกั่วทุ่งนายพิชพัฒน์ เรืองชาตรีนำมาเป็นประธานรวมทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและสาธุชนผู้ใจบุญและคณะสงฆ์นำมาร่วมกันสวดเจริญพระพุทธมนต์นะเพื่อเฉลิมฉลองพระใหญ่อันพวกเราได้สร้างกันสำเร็จแล้วนี้แล้วก็มีแสดงพระธรรมเทศนาส่วนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ตอนเช้าก็จะมีพระสงฆ์ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ รูปร่วมบิณฑบาตหลังจากนั้นก็เวลา สิบนาฬิกา สามสิบนาทีก็จะได้ทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ พระเกศแล้วก็ยก พระเกศเปลวรัศมี เรียกว่าประดิษฐานไว้เหนือเศียรขององค์พระพุทธปฏิมากรฉะนั้นเป็นบุญใหญ่ก็อยากจะเชื้อเชิญสาธุชนทุกท่านมาร่วมบุญกันให้ทั่วถึงนะมาและสามารถจะได้ ทำบุญกันได้นะโดยติดต่อวัดสันติวรารามหรือวัดสวนพริก อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาตำบลกระโสมแห่งนี้นะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกคนทุกท่านนะธรรมะสวัสดีสาธุ